สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ที่ดินเหลือเพียงสองแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ จาก ยี่สิบ ไร่ค่ะ ที่ดินของเราค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ทั้งสองแปลงนะคะ หน้ากว้างเท่ากันเลย อยู่ที่ หกสิบสอง เมตรค่ะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ไฟทางส่องสว่างก็พร้อมเลยค่ะ เสาไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินแล้ว น้ำเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน ต่อให้ทุกแปลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามของที่ดินนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านมาเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกัน แถวนี้บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลยค่ะ เหลือเพียงสองแปลงสุดท้ายนะคะ หนึ่งแปลงจะมีศาลานั่งเล่นริมน้ำค่ะ ส่วนอีกหนึ่งแปลงก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลย เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ หลักเขตหลักหมุดมีครบทั้งสี่มุมทั้งสองแปลงของที่ดินเลยค่ะ ขายเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย จาก ยี่สิบ ไร่นะคะ ตอนนี้เราเหลือเพียงสองแปลงสุดท้ายเท่านั้น แปลงละสองไร่ค่ะ บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย สามารถเข้าออกได้ทั้งสองเส้นทางเลย เพื่อนบ้านนะคะก็เริ่มมาทยอยกันสร้างบ้านพักตากอากาศกันแล้วค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ แนว เอ่อ แนวดงสนของที่ดินเรา เพื่อนบ้านก็เป็นบ้านสวน บ้านพักหลังเกษียณกันค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ จากที่ดินไปยังขนส่งสายใต้ใหม่นะคะ เพียง แปดสิบหก กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าที่ดินค่ะ ไปยังตัวอำเภอบ้านโป่ง โรงพยาบาลบ้านโป่ง ที่ว่าการอำเภอบ้านโป่งนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็ล้อมรั้วลวดหนาม ส่วนด้านหน้าเป็นรั้วคาวบอยสามชั้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้าน มีรถของชาวบ้านขับผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งแปลง เนื้อที่สองไร่เช่นเดียวกัน แปลงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกได้เลย ท่านใดที่ชอบแปลงที่มีหลิง มีแหล่งน้ำ แถมมีศาลานั่งเล่น ก็สามารถเลือกได้เลย หรือว่าจะเป็นแปลงพื้นที่โล่งๆนะคะ สามารถเลือกได้ทั้งสองแปลงเพียงสองแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ จาก ยี่สิบ ไร่ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้ จากที่ดินไปยังเซเว่นอีเลฟเว่น วัดไผ่สามเกาะ อบต.เขาขลุงนะคะ ประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ ที่ดินของเราเป็นที่เนินนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สามสิบ เมตรเลย ดินดี บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบายอยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ มองเห็นวิวภูเขาไกลๆด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ รอบๆทำสวนทำการเกษตรกันทั้งหมดเลยค่ะ เงียบสงบ ด้านหน้าของที่ดินนะคะ เป็นถนนสาธารณะหินขรุขระค่ะ กว้างอยู่ที่ ห้า เมตรนะคะ ก็จะมีโครงการจากอบต.ผู้ใหญ่บ้าน เป็นถนนลาดยางผ่านด้านหน้าที่ดินของเราทุกแปลงเลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีได้เลย ดินดำนะคะ ฝั่งตรงข้ามเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกันแล้ว เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงค่ะ เดี๋ยวดิมพาเข้าไปเที่ยวชมภายในบ่อน้ำของแปลงนี้นะคะ แปลงนี้สามารถนำบ้านน็อกดาวน์เข้ามาวางได้เลย ก็จะได้ศาลานั่งริมน้ำนะคะ แถมบ่อน้ำเลี้ยงปลา รดน้ำต้นไม้หนึ่งบ่อ มีน้ำลักษณะแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ น้ำไม่แห้งเลย นี่ค่ะ บรรยากาศดี วิวโล่งกว้างเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยค่ะ ที่ดินของเรามีทั้งหมด สอง แปลง แต่ละแปลงเนื้อที่ สอง ไร่นะคะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ เพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ มีศาลานั่งเล่น ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ ตอนนี้ที่ดีมาถ่ายรีวิวก็ประมาณสักเที่ยงค่ะ บรรยากาศดี นี่ค่ะ สามารถนั่งเล่น นั่งชมวิวได้เลยนะคะ จากกรุงเทพค่ะ เดินทางมายังที่ดินเรานะคะ ประมาณไม่เกิน สอง ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าจากกรุงเทพ อำเภอแรกที่จะมาถึงราชบุรีเราเลยคืออำเภอบ้านโป่งเลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย หาของทานสะดวกสบายเลย ที่ดินของเราหน้ากว้าง เป็นทรงสี่เหลี่ยม หน้ากว้างแต่ละแปลงนะคะ อยู่ที่ หกสิบสอง เมตรเลยทางทิศตะวันตกค่ะ ส่วนความลึกนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบสอง เมตร ด้านหลังกับด้านหน้า ความกว้างเท่ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ มองเห็นเพื่อนบ้านนะคะ กระจายกระจายกันอยู่ล้อมรอบที่ดินเลย ไม่เปลี่ยว อยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก เงียบสงบ นี่ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะนะคะ แปลงนี้มาสร้างบ้าน ปลูกต้นไม้ ทำสวน ทำการเกษตรได้เลยค่ะ เหลือเพียงสองแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ห่างจากถนนสายหลักก็ประมาณสัก สี่ กิโลเมตรค่ะ ที่ดินของเราอยู่กึ่งกลางนะคะ ระหว่างอำเภอบ้านโป่งกับอำเภอโพธารามค่ะ นี่ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันแถวนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นที่เนินสูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สามสิบ เมตรเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าก็เป็นถนนสาธารณะหินคุกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มองเห็นวิวภูเขาไกลๆอยู่นะคะ เดี๋ยวดิมพาไปชมตั้งแต่ที่ดินค่ะ ออกไปยังถนนคอนกรีตสองเลนนะคะ ที่ดินเราห่างจากถนนคอนกรีตสองเลนในหมู่บ้านนะคะ เพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น ด้านหลังของที่ดินก็สามารถทะลุไปยังถนนสาธารณะได้เลยค่ะ ที่ดินของเรานะคะ สามารถเข้าออกได้ทั้งสองเส้นทางเลยนะคะ ส่วนเส้นทางตรงนี้ค่ะ ที่ดินจะพาไปห่างจากถนนคอนกรีตสองเลนนะคะ เพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น นี่ค่ะ ไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินทุกแปลงเรียบร้อยแล้ว น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านไหลแรงเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นถนนสาธารณะหินคุกค่ะ อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเราค่ะ เหลือเพียงสองแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ จาก ยี่สิบ ไร่ค่ะ แต่ละแปลงเนื้อที่ไร่ละ แต่ละแปลงเนื้อที่สองไร่นะคะ นี่ค่ะด้านข้างก็มีบ้านของชาวบ้านตลอดเส้นทางมาถึงที่ดินเราเลย แต่ละแปลงนะคะ เพื่อนบ้านก็ซื้อเก็บมาเป็นบ้านสวน มาเป็นบ้านพักตากอากาศกันค่ะ เพื่อนบ้านดี ชาวบ้านน่ารักกันทุกคนเลย นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตสองเลนนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าปากทางเข้าของที่ดินเราค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ